มีมี
ลงบ้านบ่าสอง
Watch out!
บ้านตัว
ไปข้างๆบ้านบ่า ตรงโซนนะ
Watch out!
เฮ้ยสองตีเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว เอาเหรอ อ๋อ ไปแล้ว ก็ว่าอยู่มันลงแถวบ้านบาร์แล้วทำไมพี่เห็นมัน แถวโกดัง บ้านระเบียง บ้านนี้
Marked a location.
มันไปชาร์จกันอยู่อ่ะ ผมจะมาแจมอ่ะปิด
อืม ตายหมดตีหนึ่ง
หมดหมดหมด
สวยสอง สอง นิ้วไว
ใส่นิ้วหวองห้ามาวะเจ้า
<laughs> นั่นไงมาอีก
มาจัด
<laughs> ก็กูเจอทั้งวันสัส
แม่ พี่อันนี้ buggy drop เหรอวะ
Marked an open door.
เอ้ยไม่ drop แล้วสองมันยิง flare gun น่ะ
เอาเหรอ
ตรงเนี้ย เออมันยิง flare gun
Watch out!
พี่มันเก็บรถอ่ะ
เก็บแล้ว
โหผมเจาะไม่โดนเหรอ
มีคนจมน้ำตายด้วย ไอ้สองมีรถมาหาเรา เจ็บคู่เจ็บคู่ ฮ่าฮ่าเรารวยได้น้องรัก <laughs>
ผมจะทำลายหลักฐาน
ไอ้สองมีรถมาอีกนะ
ข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เนียนนอนข้างรถก่อนเนี่ยกูวิ่งกลับไปไม่ทันละ
มันจอดปะ
มันจะข้ามสะพานนะไม่ไม่มันจะข้ามสะพาน
รอรอรอโอเครอ
เฮ้ยทำไมมันจะมาหากูอ่ะเอาเฮียมันเปลี่ยนรถตรงกูไอ้เฮียเอ้ย
เอา
โอ้โหไอ้สัตว์ มึงมาเปลี่ยนรถกูตรงนี้ทำไมกูนอนอยู่อ่ะ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่หน้ารถไอ้เหี้ย มันปั๊มยาอยู่ น่าจะชูเพื่อนลากกูซะ
โอ้ยเอ้ย
วิ่งกลับไปเอารถซะหน่อยสัตว์บางหลัง มันอยู่ตรง เอช ยู วี เนี่ย สวย
เอา แม่งล็อกไม่ได้ด้วยผมอ่ะ
สวย เออ โอ้พี่อะคิดว่ามันจะขับผ่านไปเว้ยพี่เลยนอนข้างๆรถเลยอะ นอนเนียนอะไอ้เหี้ยมันสวยเลยสัส
เศร้าอ่ะ
อ๋อ เออ
ลดความไวเดี๋ยวต้องแคปเอาอะครับมันใช้ได้หรือเปล่านี่ไม่รู้เลยนะ เฮ้ย กูถามจริง โอ้โห ของแม่ง ของสามก็ว่า แม่งไม่ร่วงวะ
มันมาสิงถังอย่างนั้นเลยวะไอ้สอง
<laughs> เหี้ย แม่งเอ้ยพาผมหลอนด้วย
ไอ้เหี้ยเป้าหมายแม่งชัดเจนจัดอะ
กระโดดขึ้นถัง
เด็กสิงถังไง
<laughs>
สิงถัง
มันสองตัวปะเหมือนไม่แน่ใจตอนที่แม่งขับอะ
ไม่รู้ว่าคนตายแม่งเห็นภาพไม่ชัด แต่พี่เห็นตัวเดียวตอนกระโดดสิง สิงถัง <laughs> แต่คือมันจอดรถปุ๊บกระโดดลงปั๊บเลยอะแบบเชี่ย มันมาคุยไปแบบวันนี้บอกว่าเพื่อนเนี่ยนะแบบเฮ้ยถังนี้ที่รอคอย ลานรถว่ะ เด็กสิงถัง
บึ้มเรียบร้อย ไอ้สองปาระเบิดแม่นด้วยทุกคนเป็นไง พวกนี้ปาระเบิดโคตรแม่นไงไอ้สองอ่ะ จริง
เอาจัด มันนิ่งไง <laughs> ในเป้าแม่งนิ่ง
นะ
เอาจัด ธรรมดาครับพี่ผมใช้หน้าปลาปลาไปก็เลยคม <laughs> เนี่ยขิงขิง
พูดพูดไปงั้นแหละ
ได้ ได้ที่เอาใหญ่เลย
โม้ไปงั้นแหละเป้ามันนิ่ง
เออเป้านิ่ง
มันนั่งนิ่งเฉยๆก็เลยปาโดน พูดโม้ไปแล้วทุกคนอย่าไปเชื่อว่าผมแกล้งแกล้งอวยไปแล้ว
เออ
เป้าหมายชัดเจน <laughs> เฮ้ยผมไปหยิบกาแฟเลยดีกว่าในระหว่างที่รอสองมันจะจบเกมละ
top ไหนแล้วครับ top ร้อยจะไป top ร้อยแล้ว สวัสดีครับผมเวลา stream ปิดการแจ้งเตือนของเฟซไหมครับมันต้องปิดสินะครับผมมันต้องปิดสิ ไม่ปิดก็โดนแฮ็กครับผม ต้องปิดนะ อย่างเมื่อคืนจะโดนมีวันไหนวะ stream กลางคืนที่เที่ยงคืนตีหนึ่งส่งมาไม่พักเลยจะแฮ็กให้ได้เลยเอาให้ได้เลย ทำไมยิงดูง่ายจัง <laughs> เล่นเล่นบ่อยๆครับพี่เล่นสนงสไนอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆครับขึ้น scope แล้วก็ยิงเลยอะไรอย่างเงี้ย อิมอิมเป้าเราพยายามวางให้ตรงอ่ะ ผมก็ยังไม่ไม่เร็วนะ มีคนเร็วกว่าผมเยอะเลยครับ เหลือสองตัวของเรามันเป็นพื้นที่ต่ำครับอะไรเงี้ย โอ้ โอ้ จี๊ดเลย ไอ้เชี่ยอันนี้ไม่แกคือกะยิงแบบเผื่อตอนเขาวิ่งกูจะหลุด ไอ้เชี่ย คือมึงคานมึงย่องมึงย่องไม่ใช่คานคืออะไร ไม่โดนหัววะ โดนตัวทุกคน สวัสดีครับน้าใช้นิ้วไหนยิงน้าถนัดนิ้วขวาถ้ายิงสไนนะ
เอาว่ะตอนนี้เขาจะกินไก่ด้วยสิบห้าคิวอ่ะ
อุ้ย
หยิบกาแฟมาแล้ว
สิบห้าเลยวะ เจอแล้วหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ เรียบร้อยเฮีย ยิงไวขึ้นสโคปยิงไงล่ะมึง เป้ง
กี้คุณสะบัดเมาส์ไม่ทันเนี่ย
ใช่พี่ เหมือนเมาแม่งไวไปหน่อย
อ๋อมีสองโตอ่ะ
บ้านเจอแล้ว
โหมันแยกเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อกี้ห่าง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร
อืมแรงลมไม่ได้ใช่ไหม
แรงลมไม่ได้พี่ เมื่อกี้แบบเห็นลูกศรมันหันไปทางแบบว่าหันไปทางซ้ายผมก็เลยยิงฉีกขวาไปหน่อยนึง เผื่อกระสุนมันจะโค้ง
อืมเราไม่ติดปังย่า
<laughs> ยิงไข่ได้ปะ
ทำไมคุณไม่ยิงแบบโทโมฮอคอ่ะคุณยิงแบบโทโมฮอคเลย
ถ้าแบบ พี่เมื่อกี้ยิงไข่มันน่าจะเพิ่ม damage ด้วยนะ ยิงหัวร้อย damage ยิงไข่สองร้อย
<laughs> อาจจะ
damage อย่างเงี้ย
<laughs> อาจจะเดินตัวเบี้ยวหน่อยอ่ะ <laughs> จุกอ่ะ
ถือปืนไม่ได้ถือปืนไม่ตรง เอ้าไอ้เหี้ยระเบิดหลุดมือโอ้โห
คิดถึงพี่ชายไม่ได้มาหานาน ใช่ครับพี่ไม่ได้ stream นานเหมือนกัน พี่เพิ่งกลับมา stream เองครับ
เฮ้อ ขอบคุณพี่นิคมครับเจ็ดสิบห้า star ครับระเบิดอะไรครับแดงๆ smoke ครับ บวกสิบสี่ เย็ดเปียก